ทำบุญแบบนี้ชีวิตรุ่งเรืองความรักดี มูวิดมัมวันนี้จะมาแนะนำทุกท่านนะคะ ทุกที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์จะมีพิธีนี้แน่นอนเนาะก็คือ การเติมน้ำมันตะเกียงค่ะ ไปทุกที่นะ การเติมน้ำมันตะเกียงเนี่ยช่วยเสริมในเรื่องของความรักด้วยนะคะ การเติมน้ำมันตะเกียงมีความเชื่อว่าจะทำให้ เติมเชื้อไฟกับชีวิต เติมแสงสว่างในชีวิตสำหรับผู้ที่มีเคราะห์หรือต่อชะตามาเติมน้ำมันตะเกียง เชื่อว่าชีวิตจะเจอทางที่ดีแสงสว่าง เกิดสติปัญญาแก่ชีวิตเราค่ะ มีส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการเติมน้ำมันตะเกียงแบบเติม พระประจำวันเกิดให้ทุกท่านเน้นประจำวันเกิดของตัวเอง แล้วก็เฉลี่ยให้หลายๆวันเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้คุ้มครองเรานะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีในการทำบุญเสริมชะตาได้ดีเลย
สนับสนุนคลิปดีๆโดยมูวิดมัมมัมอีพาปัง ความโชคดีสร้างได้ด้วยแหวนกังหัน2แบบ2สไตล์ อธิษฐานจิตที่ศาลหลักเมืองเรียบร้อยแล้วค่ะ การใส่แหวนกังหันช่วยนำพาแต่สิ่งดีๆพัดสิ่งเลวร้ายออกจากชีวิตนะ 2. เช็คสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพประจำตัวและพิเศษวันนี้ ท่านใดสนใจ รู้บทสวดมนต์และทำบุญเสริมอะไรที่เหมาะกับดวงชะตา ความโชคดีที่ 3 รับออกแบบเบอร์มงคลพาปังเฉพาะบุคคลและเลขธนาคารโกยทรัพย์เฉพาะบุคคล ความโชคดีสร้างได้เก่งไม่สู้เฮงนะ มันหามันทำมันทาน รับฝากหิ้ววัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลา แท้จากธรรมอุทยาน มีหลายแบบหลายสไตล์เลือกจากที่เห็นแว็บแรกแล้วรู้สึกชอบค่อยบูชาค่ะ หากสนใจแอดไปที่บ้านเขียวได้ MOMEVE 569 แล้วเจอกันค่ะ
สถานที่นี้คือศาลหลักเมืองค่ะ ใครอยากมีชีวิตที่มั่นคง มั่งคั่ง มีรากฐาน แนะนำให้ปีละครั้งหรือ 3-6 เดือนครั้ง ไปกราบไหว้ศาลหลักเมือง เฮงๆนะคะ